ตอนนี้ผมกำลังนั่งอยู่กับคุณประวิทย์วิสารคุณนะครับ สวัสดีครับคุณลุงครับ
สวัสดีครับ
ครับ ซึ่งเป็นผู้บุกเบิกแล้วก็เป็นเจ้าของฟาร์มศิริรัตน์แห่งนี้นะครับ คุณลุงครับคุณลุงเล่าถึงประวัติของฟาร์มนิดนึงนะครับว่าคุณลุงเริ่มต้นยังไง
คุณลุงประวิตรเนี่ยเป็นคนพื้นเพเป็นคนจังหวัดตราดเกิดอำเภอแหลมงอบ แต่เมื่อ 2516 นะหลังจากแต่งงานแล้วเนี่ยตอนนั้นอายุประมาณ 24 ก็ได้ย้ายงานย้ายจากบ้านเกิดเมืองนอนเนี่ยมาอยู่เขตอำเภอบ้านโป่งทีนี้พอเรามาอยู่บ้านโป่งเนี่ยมีวันหนึ่งก็ไปในตลาดมีร้านปลาเล็กๆเขาไปรับปลาทอง
อืม
สมัยก่อนเนี่ยก็มีน้อยมากปลาทองเนี่ยในต่างจังหวัดนี่ไม่มีการเพาะเลี้ยงเลยเราก็ซื้อมาอะไรมาเราก็สังเกตพฤติกรรมมา
อืม
จนในระดับหนึ่งเนี่ยมาใช้เวลาเลี้ยงไปจากหลายๆครั้งหลายๆเดือนเขาก็เริ่มมีประสบการณ์ว่าเลี้ยงว่าทำยังไงถึงจะเลี้ยงได้แล้วก็เลี้ยงรอด
ครับ ครับ
มาเลี้ยงได้เลี้ยงรอดตามวิสัยของปลา
อ่า
ตามวิสัยของปลาเนี่ยมาเลี้ยงรวมกันมันมีตัวผู้ตัวเมียหลายๆตัวเนี่ยมันก็มีการวางไข่คือมีการผสมพันืธุ์
อ ม
มาวางไข่ผสมพันธุ์เนี่ยเมื่อที่ซื้อมาเลี้ยงแรกๆเนี่ยไม่ได้เลี้ยงมาเลี้ยงในตู้มาเลี้ยงในท่อซีเมนต์หรือว่ารองกลม
อืม
ทีนี้บังเอิญเนี่ยพอมันได้วัยเจริญพันธุ์มันก็มีการไข่ พอมันไข่ขึ้นมาเนี่ยมันก็เกาะไข่มันเนี่ยเหมือนสกุลเม็ดเล็กก็ตื่นเช้ากันมาอุ้ย
เออ
ไข่ปลานี่เราก็เห็นมันไล่กันไข่ปลาเต็มปล่อยไว้ประมาณสัก 3-4 วันมันก็ออกมาเป็นตัวเต็มหมดเลยแต่ปรากฏว่าเลี้ยงไปอะไรไปเนี่ยมันก็ค่อยๆหายไปเลยไม่เกิน 3-4 วันมันก็หมดเพราะตอนนั้นเราไม่รู้ปลาทองเนี่ยถ้าหลังจากไข่แล้วเนี่ยเราต้องเอาพ่อแม่ออก เพราะว่าถ้าไม่เอาพ่อแม่ออกเนี่ยลูกมันเมื่อแตกมาเป็นตัวแล้วมันก็กินลูกมันเนี่ยจนหมด
อืม
สังเกตอย่างนั้นนะสัก 2-3 ครั้งเราก็เริ่มมีความรู้ว่า มันน่าจะต้องเอาพ่อแม่ออก
พอคุณลุงได้ปลาแบบไม่ตั้งใจต้องพูดว่าไม่ได้ตั้งใจก่อน
ครับ ไม่ได้ตั้งใจ
แล้วมันพลิกกลับมาเป็นฟาร์มได้ยังไงฮะ
คือระยะแรกๆเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยตอนนั้นทำงานเนี่ยเรามาเนี่ยเรียนก็ไม่ได้เรียนมาสูงมากมาทำงานอสลเนี่ยก็ไม่ได้เพิ่งมาเป็นพนักงานรายวัน สมัยก่อนเนี่ย2516เนี่ยค่าแรงเนี่ยประมาณ28
อืม
บาท
นี่ต่อเดือน
ต่อวัน ทีนี้เราเลี้ยงปลาทองเนี่ยพอเราเลี้ยงเหมือนอย่างว่าเนี่ยพอเริ่มเลี้ยงแล้วมันมีลูกมีอะไรก็เลี้ยงรอดมั่งเหลือจากรอดมั่งอะไรมั่งเนี่ย
อืม
ในละแวกที่เราอยู่เนี่ยตอนนั้นยังเช่าบ้านเขาอยู่
ครับ
มันก็จะมีเด็กเนี่ยเวลาเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขารู้เราเลี้ยงปลาทองเนี่ยแล้วเราก็เห็นมีลูกเราก็ไปซื้อรองกลมมาเพิ่มเลยจาก1รอง2รอง5รอง10รองจนมีเป็น10
อืม
10รองก็ขายให้เด็กๆนักเรียนที่มาซื้อตัวละบาท2 บาทบางทีบางอาทิตย์เนี่ยขายได้เป็นร้อย
โอ้มันมากกว่า
มันก็เป็นจุดบันดาลว่าบางอาทิตย์เนี่ยขายได้ถึง200-300 บาทเพราะเด็กเยอะเนี่ยตัว 2 บาท3
อืมครับ
บาทมากันเยอะนะมาก็ซื้อมีอะไรบางคนก็ซื้อเป็น10
ครับ
ตัว20 ตัว30 ตัวเงี้ย
เออ
เราก็ไปอะไรไปมันก็มีซื้อไปแต่เนี่ยมันธรรมดาเนี่ยมาซื้อถึงจุดหนึ่งเนี่ยเด็กก็ซื้อไปเยอะๆแล้วเนี่ย
ครับ ฮะ
ได้ก็ลดลงแต่ปลาเราเยอะขึ้นเพราะเราเริ่มเพาะเป็นเราผสมเป็นเนี่ย
อืม
เราก็ถ้าเราจะไปหาตลาดที่ไหนถ้าเราทำเยอะๆก็บังเอิญก็ย้อนไปถามที่ร้านปลาที่เราซื้อมาเลี้ยงใหม่ๆเลี้ยงดูเล่นว่าปลาเนี่ยไปรับที่ไหนเขาบอกตลาดนัดสนามหลวงมีขาย
อืม อืม
เราก็ลองดันด้นไปดู เข้าไปเสนอขายบอกเนี่ยผมก็เลี้ยงปลานะพอมีปลาเงินปลาทองเนี่ย
ครับประมาณสักปีพศอะไร
ตอนนั้นประมาณสัก2518-19แล้วแหละ
อ๋อนักเลี้ยงปลาบางคนนี่ยังไม่เกิดเลยนะฮะปี 1819เนี่ย
ฮะ เพราะตอนนั้นคุณลุงเนี่ยอายุปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ลุงก็เกิดพ.ศ. 2492 ปัจจุบันนี้อายุ61เพราะฉะนั้นตอนนั้นก็อายุประมาณสัก25
โอ้
26
ยังรุ่น
เพราะฉะนั้นก็ยังรุ่นหนุ่มก็มีไฟ
อืม
แล้วทีนี้เราเลี้ยงบ้านเช่าเนี่ยมันที่มันน้อยไม่ได้หรอกเราไปหาที่ว่างเปล่าไปขอเช่าที่ว่างเปล่าเขาที่เขามีบ้านมีที่อะไรอย่างเงี้ยเขาให้เราเช่าเราก็มาเช่าอยู่ก็เริ่มขยายมาเรื่อยแล้วก็มีรายได้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็แนะนำคนที่อยู่ในระนาบเดียวกันเนี่ย
อืม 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 อืม
เอาลูกปลาจากเราไปเลี้ยงแล้วก็เลี้ยงเอา มาส่งเรามาจับเนี่ยแล้วเราก็ทีหลังก็ไปเปิดร้านขายเองที่ตลาดนัดสนามหลวงพัฒนามาเรื่อยจนอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยใช้เวลา30กว่าปีจนมาซื้อที่ปลูกบ้านได้เป็นของตัวเอง
มันส่งให้เรา อืม โอ้เยี่ยมเลยเรียกว่าคุณลุงคือคนแรกของบ้านโป่ง
ก็น่าจะเป็นคนแรกๆของอำเภอบ้านโป่ง
คนแรกๆของบ้านโป่งเลยนะ
แต่ว่าบ้านโป่งเนี่ยเมื่ออดีตเนี่ยเขามักจะมีเป็นปลาแม่น้ำ
อืม
ปลาทองเนี่ยถ้าไม่บังอาจเป็นเงินไปก็คิดว่าตัวเองน่าจะเป็นคนบุกเบิกในเขตบ้านโป่งมา
เบิกครับผมแล้วคุณลุงครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะฮะเลี้ยงปลามาเพาะพันธุ์มาแล้ววิธีการคัดเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ของคุณลุงเนี่ย
ลักษณะเมื่ออดีตเนี่ยมันยังไม่มีการประกวดเนี่ย
ครับ
ปลาเนี่ยเราก็มักจะเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในสิ่งที่ว่าเรามีความรู้สึกว่าเราชอบถูกใจตัวเนี้ยเราจะเอาไว้ทำพ่อทำแม่แหละ
อืม
ก็เราเพาะไปแต่ว่าอย่างน้อยๆปลาเนี่ยในประเทศไทยเนี่ย เมื่ออดีตเนี่ยถึงปัจจุบันเนี่ยปลาเนี่ยอายุที่พร้อมที่จะเป็นพ่อแม่อย่างน้อยอายุต้อง8
อืม
เดือน
8 เดือน
ถึง 1 ปีเนี่ยกำลังเหมาะเลยแต่ว่าถ้าบางคนได้ไปอ่านตำราหญิงของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะใช้ปลาถึงประมาณ2
แล้ว ครับ
ปีหรือ2 ปีขึ้นไปสาเหตุที่เขาใช้แบบนั้นเพราะว่าปลาของเขาเนี่ยอาจจะเจริญพันธุ์ช้าเพราะเขา
อืม
ส่วนมากแล้วประเทศของเขาเนี่ย
เมืองหนาวหรือเปล่า
เมืองหนาว
ครับ
ปลาเพราะฉะนั้นการเจริญเติบโตของเขาเนี่ยจะช้าต่ำกว่าเราแต่เราเมืองร้อนการเจริญเติบโตดีหรือเจริญพันธุ์ดีสำหรับปลาทองนะฉะนั้นในประเทศไทยเนี่ยเหมาะสมเนี่ย8 เดือนถึง1 ปีเนี่ยเป็นเหมาะทั้งตัวผู้และตัวเมีย
เรามีวิธีการยังไงที่จะแยกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลาทอง
ลักษณะของปลาทองเนี่ยลักษณะของปลาทองเนี่ย ทุกสายพันธุ์
ครับ
มีข้อดีอยู่อย่างว่าถ้าใครสามารถดูปลาทองพันธุ์ไหนเป็นเพศผู้
ครับ
และเพศเมียเป็นในสายพันธุ์ใดสายพันธุ์หนึ่งเนี่ย
อ่า ครับ
ก็สามารถดูได้ทุกสายพันธุ์เพราะปลาทองเนี่ยการบ่งบอกเพศเนี่ยจะเหมือนกันทุกสายพันธุ์
อืม อืม
แล้วเมื่อลักษณะการวางไข่ก็เหมือนกันทุกสายพันธุ์
อืม
เพราะฉะนั้นตัวผู้เนี่ยเมื่ออยู่ในวัยเจริญพันธุ์ตั้งแต่อายุ8 เดือนถึง1 ปีถ้ามองโดยสภาพโดยรวม
ครับ
ส่วนมากตัวผู้เนี่ยโดยรวมแล้วก็จะเพรียวแล้วก็จะมี
อ่าฮะ
ลำตัวจะเพรียวกว่าตัวเมีย
เราตัวเพียวกว่า
แล้วก็ จุดที่ดูเห็นชัดเลยก็ดูที่คีบคู่หน้าเนี่ย
ที่ว่าย
มันจะมีคีบว่ายเนี่ยคู่หน้าเนี่ยถ้าเป็นตัวผู้จะมีเม็ด
ครับ
ขึ้นละเอียดยิบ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 เหมือนเม็ดทรายถ้าเป็นปลาดำนี่จะเห็นขาวเลย
อื ม โอ้
เป็นเม็ดทรายเนี่ยทุกสายพันธุ์ถ้าตัวเมียนี่จะเกลี้ยงๆลื่นๆไป
ครับ อืม
แล้วตัวเมียเนี่ยพออายุ8 เดือนถึง1 ปีถ้าเริ่มท้องเนี่ยลำตัวก็จะอ้วนอวบอ้วนขึ้นมา
อ่า
แล้วอย่างก็จะดูรูทวารก็ได้ของตัวเมียจะใหญ่กว่า
ตัวเมียใหญ่กว่า
จะมีท่อรังไข่ใหญ่กว่าตัวผู้นี่ก็จะเล็กที่การผสมพันธุ์เนี่ยภาชนะเนี่ยใช้ได้ที่เหมาะสมขึ้นไปเนี่ยอย่างน้อยควรจะกว้างสักเมตรคูณเมตรหรือจะใหญ่กว่านั้นก็ได้ปัจจุบันเนี่ยก็สามารถเพาะได้ในภาชนะที่ใหญ่ๆเช่นล็อกเนี่ย2
อืม
เมตรคูณ2 เมตร
อันนี้อัตราส่วนยังไงฮะตัวผู้หนึ่งตัวเมียหนึ่งหรือว่า3 ต่อ 1
โดยรวมนะถ้าได้ลักษณะที่ถูกต้องเนี่ยควรจะใช้ตัวผู้สัก2ตัวเมียสัก1แต่ว่าถ้าใครต้องการปริมาณปลาที่เยอะๆแล้วก็วางวิธีการเพาะเนี่ยดีๆเนี่ยก็จะใช้อัตราส่วนหลายๆตัวก็ได้โดยอาจจะใช้ตัวผู้สัก4
ครับ
ตัว 5 ตัว
ครับ
หรือเป็น10 ตัวตัวเมีย5 ตัว 6 ตัวก็ได้แล้วแต่ความเหมาะสม
อืม แต่ตัวเมียจะน้อยกว่าตัวผู้
ควรจะให้ตัวเมียน้อยกว่าตัวผู้เพราะว่า เอาตัวผู้เนี่ยตัวเมียเนี่ยบางทีตัวเมียยังไข่ไม่หมดแต่ตัวผู้เนี่ยอาจจะหมดน้ำเชื้อแล้วบางตัวอาจจะหมดน้ำเชื้อแล้วอะไรเงี้ย
ครับ อืม ตัวอื่นจะได้มาฉีดน้ำเชื้อ
ตัวอื่นก็ฉีดหรือว่าช่วยกันฉีดไปเนี่ย
แล้วทางฟาร์มได้มีการผสมเทียมบ้างไหมครับ
การผสมเทียมเนี่ยในปลาทองเนี่ยการผสมเทียมเนี่ยก็ทำได้เหมือนปลาอื่น
อืม
แต่ว่าโดยรวมแล้วเราก็จะไล่ธรรมชาติเพราะว่าปกติแล้วไล่ให้ไข่เองโดยธรรมชาติเนี่ย
อ๋อ ง่ายกว่า
มันก็เยอะ
เยอะอ๋อวิธีการที่จะ ดูแลลูกปลาทองหรืออนุบาลลูกปลาเนี่ย มีวิธีการยังไงครับคุณครับ
หลังจะเป็นไข่แล้วเนี่ยประมาณ3 วัน 3 ถึง 4 วันถ้าอุณหภูมิสูงเนี่ยประมาณ3 วันก็เริ่มเป็นตัวแล้ว
อืม
แต่ว่าถ้าอุณหภูมิต่ำเนี่ยโดยเฉพาะในฤดูหนาวเนี่ยอาจจะ 3 วันประมาณ4
ครับ
วันเนี่ยก็เริ่มเป็นตัวพอเป็นตัวสัก
4 วัน
ประมาณสักเริ่มขึ้นเขาเรียกว่าเริ่มว่ายนะเริ่มขึ้นน้ำหรือว่าเริ่มออกว่ายแล้วเริ่มว่ายแล้วเนี่ย
อ่า บินน้ำละ อ่า ฮะ
ประมาณ3 ถึง 4 วันเนี่ยใช่ไหมเนี่ยก็เริ่มให้ไหลแดงไหลอ่อนให้ไปประมาณสัก10
ครับ
วัน
อืม
ถ้าปลาอยู่ในบ่อเพาะที่หนาแน่นเนี่ย
ครับ
เราก็ควรจะมีบ่ออนุบาลแล้วก็แยกปลาเนี่ย แยกปลาไปในบ่อต่างๆให้บางลงเนี่ยแล้วก็ให้ไหลขุนไหลแดงไปตามปกติอย่าให้หนาแน่นคือให้กระจายออกไปยิ่งบางเท่าไหร่ก็ยิ่งถ้ามีบ่อเยอะกระจายไปให้บางๆเนี่ย
อืม อืมครับ อืม อืม
แล้วให้ไหลแดงเนี่ยลูกปลาก็จะแข็งแรงแล้วสมบูรณ์
อืม
แยกไปประมาณสัก15 ถึง 20 วันปั๊บเนี่ยปลาก็เมื่อได้น้ำใหม่ได้อาหารเต็มที่แล้วก็บอบบางขึ้นเนี่ยก็ทำให้ปลาเจริญเติบโตดี
ครับ อืม
พอเจริญเติบโตดีเห็นลักษณะ ขั้นพื้นฐานของแต่ละพันธุ์แล้วเนี่ย
ครับ
เมื่อได้ลักษณะขั้นพื้นฐานเนี่ยก็เริ่มต้องเริ่มคัด
ครับ
ลักษณะที่ขั้นพื้นฐานของแต่ละพันธุ์เนี่ย
อืม
แยกออกไปเลี้ยงในบ่อเพื่อต้องการเลี้ยงเป็นปลารุ่นหรือปลาอะไรก็แล้วแต่ความเหมาะสมเพราะปลาที่ออกมาเนี่ยใช้ไม่ได้ทุกตัว
อืม อืม
บางตัวก็จะมีพิการมั่งหางลีบมั่งหรือว่าหางปลาในหรือหางปลาทูเนี่ยในวงการปลาทองเนี่ยเขาก็ไม่เล่น
อืม อืม นะฮะพวกหางเดี่ยวไม่คู่อะ
หางเดี่ยวเนี่ยไม่เอาใช่ไหมก็เลือกลักษณะขั้นพื้นฐานก่อน เมื่อโตในระดับหนึ่งเนี่ยปลาก็จะบ่งบอกว่าตัวไหนเนี่ย
อืม
จะลักษณะดีสวย
เราทราบวิธีการเพาะพันธุ์
ครับ
ปลาไปละอนุบาลลูกปลาเราทราบแล้วคราวนี้ การทำฟาร์มใหญ่ๆเนี่ยแม้กระทั่งผู้ที่เลี้ยงปลาตู้เล็กๆเองเนี่ยก็ยังประสบกับปัญหาพวกโรคปลา
โรคปลาเนี่ยช่วงที่ระบาดมากที่สุดเนี่ยคืออยู่ในอุณหภูมิที่ค่อนข้างจะต่ำ
ครับ อืม
หรือว่ามีความชื้นในอากาศสูงเนี่ยโรคที่ระบาดเนี่ยในสภาพอากาศแบบเนี้ย
อืม
มันจะมีอยู่ประมาณ2-3โรคส่วนมากโดยรวมถ้าเราจะเรียกกันจะเป็นโรคเชื้อรา
อืม อืม
โรคเชื้อราเนี่ยชนิดใดชนิดหนึ่งเนี่ยแต่ว่าส่วนมากแล้วเราจะเรียกว่าโรคเน่าเปื่อย
อืม
แล้วพวกนี้ถ้าเป็นเกาะตามตัวเนี่ยจะเป็นจุดขาวๆเนี่ยตามภาษาในวงการปลาเขาเรียกเป็นโรคจุดขาวบ้าง
อ่า
พูดง่ายๆหรือว่าบางถ้าเป็นทางวิชาการเขาเรียก
ครับ
white spot
อ่าฮะ
มันก็จะเป็นจุดๆเกาะตามตัวเนี่ยมันมาจากสภาพอากาศเย็นหรือว่าอุณหภูมิต่ำเพราะฉะนั้นก็วิธีการป้องกันเนี่ยดีที่สุดก็คือช่วงที่อากาศเย็นเนี่ยหนึ่งพยายามถ่ายน้ำบ่อยๆแล้วก็ทำความสะอาดบ่อเลี้ยงให้บ่อยขึ้น
อ่าครับ อืม ต้องถ่ายน้ำบ่อยๆนะฮะ
ถ่ายน้ำบ่อยๆคือไม่จำเป็นต้องถ่ายหมดคือถ้าน้ำเนี่ยถ้าถ่ายบ่อยๆเนี่ยอุณหภูมิของน้ำเนี่ยถ้าเราเติมลงไปบ้างเนี่ยมันก็จะอุ่นขึ้นหรือว่าถ้าเราไม่มีถ่ายน้ำบ่อยๆเนี่ยในฤดูหนาวเนี่ยในฤดูที่โรคระบาดเนี่ย
อืม ครับ
เราควรจะเลี้ยงน้ำให้ลึกหน่อยเพราะอุณหภูมิน้ำจะคงที่
อืมครับมันจะได้คงที่ครับแล้วคุณลุงจะมีวิธีป้องกันยังไงฮะครับพวกโรค
วิธีป้องกันเนี่ยเมื่อการเปลี่ยนฤดูเนี่ยเราอาจจะเริ่มใช้ยาฆ่าเชื้อหรือปฏิชีวนะป้องกันบ้างในอัตราส่วนที่เหมาะสม
ครับ อืม อืม
แต่ถ้ามันเกิดโรคระบาดจริงๆนะถ้าโรคจุดขาวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการรักษาเนี่ยถ้าเป็นจำนวนเยอะๆเนี่ยค่อนข้างจะยากถ้าเป็นแล้วจริงๆเนี่ยควรจะละลายปูนขาว
อืม
น้ำของปูนขาวเนี่ยใสๆแช่ แล้วโรคที่อันตรายแล้วก็รุนแรงอีกตัวหนึ่งก็คือโรคเหงือกเน่ามันก็มาจากเชื้อราอาจจะตัวเดียวกันแต่มันถ้าเข้าเหงือกเนี่ยจะเสียหายสูงแล้วก็ค่อนข้างจะรุนแรงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดโรคระบาดนี้ถ้าตัวไหนแข็งแรงนี่ต้องแยกออกไปเลยบ่อนั้นต้องตากบ่อแล้วก็เป็นบ่อใหม่แล้วก็คุมยา
อืม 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 ตากบ่อนี่คือเอาน้ำออกจากบ่อเลย
ตากบ่อฆ่าเชื้อเลยเพราะว่าโรคนี้ถ้าในบ่อนั้นเป็นตัวนึงถ้าตัวไหนแข็งแรงถ้ายังไม่ติดเชื้อเนี่ยควรจะแยกไปรักษาและบ่อนั้นควรจะตากวิธีรักษาก็ใช้ยาแก้อักเสบเนี่ย
อ่าฮะ ครับ
ของสัตว์น้ำทั่วไปเนี่ย
อืม
หรือว่าบางแห่งบางคนเนี่ยถ้าโรครุนแรงมากแล้วถ้าสัตว์น้ำโรคสัตว์น้ำบางทีไม่อยู่ก็ใช้ยาคนอักเสบคนก็อาจจะช่วยได้
ยาของคนทานยาแก้อักเสบอย่างนี้เหรอฮะ
ของคนก็ได้อย่างพ วกเตต้าพวกนี้แต่ถ้าโรคภายในเนี่ย
อ่าฮะ
ก็ต้องไปถามสัตวแพทย์แต่ถ้าโรคภายนอกเนี่ยเราก็บริหารจัดการพอได้ก็โรคระบาดที่ แทบจะทุกฤดูกาลเนี่ยก็เขาเรียกปรสิต
ครับ อ๋อ
นี่ก็มีสองตัวคือหนอนสมอกับเห็บระฆัง
อ่าเก็บระฆังครับ
หรือบางทีก็มีอาจจะมีปรสิตที่เกาะในเหงือกก็มีพวกเนี้ย
อ่า ครับ สำหรับ ธุรกิจปลาทองในช่วงประมาณ30กว่าปีเนี่ยนะฮะคุณลุงคิดว่าธุรกิจปลาทองจะเป็นยังไงบ้าง
จริงๆแล้วปลาทองเนี่ยมันก็เหมือนกับพืชอย่างอื่นนะมันก็เหมือนกับ
ครับ
ทำเกษตรอย่างอื่นเนี่ยมันจะมีช่วงที่บูมแล้วก็ไม่บูมแต่ปลาทองเนี่ยมันมีข้อดีอยู่อย่างว่า
ฮะ อืม
ภายใน1 ปีเนี่ยมันจะมีบูมทุกแล้วแต่จังหวะ
อืม อืม
มันจะไปตกซบเซาเหมือนเนี่ยวัวอินโดบราซิลใช่ไหมบางทีตก10 ปีก็ยังไม่ขึ้นมาเลยหรือเยอะว่าปมสีเนี่ยที่ 2-3 ปีก็ตกไปหลายๆปีแล้วก็มาบูมใหม่แต่ปลาทองเนี่ยในวงจรของมัน12
อ่า ครับ อ่า ฮะ
เดือนเนี่ย มันจะบูมมากบูมน้อยเนี่ย
ขึ้นขึ้นลงลงแต่ก็ยังอยู่
มันจะขึ้นขึ้นลงลงแต่มันจะต้องมีเดือนที่ขายดีเนี่ยแทบทุกปี
อืม ถ้าทุกปี
แล้วแต่จังหวะไหนก็แล้วแต่จังหวะไหนของปีเท่านั้นเอง
อืมธุรกิจปลาทองก็คงยังเดินหน้าต่อไปได้เรื่อย
จริงๆแล้วการเลี้ยงปลาทองตั้งแต่คุณลุงเลี้ยงมาตั้งแต่ตลาดเล็กๆมีความเชื่อว่าเลี้ยงปลาทองเนี่ยไม่สามารถประกอบเป็นอาชีพได้เป็นปลาที่เลี้ยงยาก
ๆครับ อืม
จะเราพัฒนาเป็นปัจจุบันเนี่ยสามารถผลิตปลาทองได้เหมือนปลาเศรษฐกิจตัวอื่นพัฒนาจากเลี้ยงอ่างซีเมนต์เล็กๆกลายเป็นล็อกปูนใหญ่ๆแล้วก็พัฒนาไปเลี้ยงในบ่อดินจนสามารถเลี้ยงปลาได้ทีปีหนึ่งเป็นหลายๆแสนตัว
อืม อืม อืม
แล้วก็ตลาดเนี่ยต่อเนื่องมาตลอดไม่เคยเล็กลงเลย
ผมอยากจะให้คุณลุงฝากข้อคิด นะครับไปถึงคนที่กำลังอยากจะเลี้ยงปลาทองหรือกำลังคิดจะทำธุรกิจปลาทอง
ก็ควรจะศึกษาที่การเลี้ยงถามผู้รู้มั่งหรือโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้ความรู้ต่างๆจากนิตยสารมั่งจากเว็บไซต์มั่งแต่ให้ดีที่สุดเนี่ยควรจะไปดูแหล่งผลิตเพราะแหล่งผลิตแต่ละแหล่งเนี่ยเลี้ยงปลาทองเหมือนกันแต่วิธีการเลี้ยงก็ไม่เหมือนกันถ้าเราซื้อฟาร์มไหนๆก็แล้วแต่เนี่ย เราแล้วก็ขอคำแนะนำว่าเขาเลี้ยงวิธีไหนเราไปเลี้ยงตามเขาเนี่ยก็การสูญเสียก็จะต่ำ
ต้องขอขอบคุณ คุณลุงประวิตรมากนะครับที่ได้แนะนำแล้วก็ให้ความรู้กับพวกเราชาว thaifancyfish.com นะครับสำหรับวันนี้ผมและ thaifancyfish.com ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมแล้ววันนี้เราคงได้รับความรู้เป็นมากมายพอสมควรเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงปลาทองจากคุณลุงประวิตรสิริรัตน์ฟาร์มนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนมีอะไรที่อยากจะ สอบถามพวกเรานะครับก็ให้ไปโพสต์คำถามไว้ในเว็บบอร์ดของ thaifancyfish.com ผมคงจะต้องลาไปก่อนแล้วจริงๆนะครับเพราะว่าเวลานี้ผมหารถตัวเองไม่เจอไม่รู้ว่าทีมงานเอารถไปไหนนะฮะยังไงก็ลาก่อนสวัสดีครับ